เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงกันนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเราใช้ฟิล์มกรองแสงของ 3M นะครับเป็นตัวท็อปชื่อรุ่นว่า Prestige Series นะครับซึ่งกันร้อนได้สูงสุด เนื่องจากโครงสร้างฟิล์มเนี่ยทำจากวัสดุ 240 layer นะครับซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยสามารถที่จะตัดคลื่นความร้อนที่จะเข้ามาภายในอาคารได้ อันนี้คือกล่องฟิล์มนะครับถ้าสังเกตจะเห็นว่ากล่องฟิล์มจะมี 3 ขนาด นะครับอันนี้หน้ากว้างฟิล์ม 48 นิ้วนะครับอันนี้หน้ากว้าง 60 นิ้ว และอันนี้ 72 นิ้วนะครับการที่หน้าฟิล์มนะครับมีหลากหลายขนาดเนี่ยนั้นก็เพื่อว่าให้เหมาะสมกับขนาดของกระจกบ้านลูกค้าในขนาดที่กระจกของแต่ละแผ่นเนี่ยจะมีความกว้างที่ต่างกัน การเลือกใช้ฟิล์มให้เหมาะสมนะครับมันก็ทำให้ลูกค้าเกิดการประหยัด ถ้าเราใช้ฟิล์มตัวหน้ากว้าง 48 นิ้ว เพื่อไปใช้กับกระจก 46 นิ้วนะครับก็จะพอดีนะครับเหลือขอบพอดีเลย นี่คือ 3M เรานะครับมีการผลิตออกมาตามความเหมาะสมกับขนาดของกระจกในแต่ละไซส์เดี๋ยวผมพาไปดูการติดตั้งผลิตภัณฑ์กันว่าฟิล์มกรองแสงกันร้อนสำหรับอาคารเราติดตั้งอย่างไรนะครับวิธีการทำงานของช่างนะครับวิธีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเชิญครับ ครับตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการตัดฟิล์มออกจากกล่องนะครับเพื่อตัดตามแบบให้ตรงกับขอบเฟรมของกระจกที่เรานำฟิล์มไปติดนะครับตรงนี้เราตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับเนื่องจากว่าขอบเฟรมของกระจกนั้นนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมการตัดฟิล์มนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญเป็นอย่างสูงนะครับในการวัดนะครับฉากองศาต่างๆเพราะฟิล์มเนี่ยทำจากโพลีเอสเตอร์ซึ่งมีความเหนียวนะครับเพราะนั้นเนี่ยการลงมีดก็ดีหรือการใช้อุปกรณ์ในการตัดเนี่ยต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญอย่างสูงซึ่งทาง Goodfilm เราเนี่ยเน้นในเรื่องของการทำงานและก็ทักษะของทีมช่างอยู่เสมอต่อไปมาถึงขั้นตอนการลอกฟิล์มนะครับเนื่องจากบ้านหลังนี้ลูกค้าเป็นการลอกฟิล์มเก่าออกนะครับเพื่อติดฟิล์มใหม่เข้าไปนะครับกระจกเป็นแผ่นใหญ่นะครับการลอกฟิล์มเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น3ช่องเพื่อให้ง่ายต่อการดึงฟิล์มออกฟิล์มนะครับมีความเหนียวและความแข็งนะครับการลอกฟิล์มออกนั้นนะครับจะทิ้งคราบกาวเอาไว้นะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำความสะอาดคราบกาวนี้ให้สะอาดหมดจดนะครับในการติดตั้งฟิล์มใหม่เข้าไปตามมาตรฐานการติดตั้งเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำยาลอกกาวนะครับเพื่อล้างคราบกาวออกทั้งหมด ขั้นตอนต่อไปคือการติดฟิล์ม โดยที่เราต้องกะโดยใช้ช่างที่มีความชำนาญในการเอาฟิล์มที่ตัดเอาไว้แล้วเนี่ยแปะลงไปกับเนื้อกระจก ฟิล์มแปะแล้วเนี่ยไม่สามารถขยับได้นะครับ แปะแล้วแปะเลย ไม่นั้นแล้วบริเวณขอบเนี่ยจะดึงเอาเม็ดฝุ่นเนี่ยเข้ามานะครับ อันนี้คือการติดฟิล์มเข้ากับเนื้อกระจกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ช่างจะทำการรีดน้ำออกนะครับ ตามขั้นตอนการติดฟิล์มนะครับที่ถูกต้องที่เราส่งช่างไปฝึกอบรมกับ 3M Thailand นะครับ ผมบอกแล้วว่าฟิล์มผลิตภัณฑ์ของ 3M เรานั้นนะครับ เราเน้นที่ความคุ้มค่านะครับ ความคุ้มค่าคือภายใต้ราคาและคุณภาพของการติดตั้งที่สมเหตุสมผลนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีลักษณะเป็นกระจกนะครับดังที่ได้ชมไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเป็นคงไว้ที่ความใสที่คุณลูกค้าต้องการขณะเดียวกันสามารถกันร้อนได้ดีนะครับ ซึ่งฟิล์ม 3M นั้นนะครับเราผลิตมาจากวัสดุโพลีเอสเตอร์ที่มีความใสนะครับเรียบบาง บวกกับสารเคลือบนะครับที่กันเอารังสีความร้อนรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับให้สะท้อนออกไปนะครับ บวกกับเนื้อกาวที่เป็นคุณสมบัติลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง 3M นะครับที่มีความเหนียวนะครับทนและก็แรงยึดเกาะสูง และมีอายุการใช้งานที่นาน บ้านก็จะได้ทัศนวิสัยหรือทัศนียภาพที่เมื่อมองจากภายนอกมาเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสีที่ใสความเข้มอยู่ประมาณกลางๆนะครับกลางๆ จะไม่ใสกริบเหมือนกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการกันร้อนที่ดีแล้วนะครับ ยังมีการสร้างให้อาคารเนี่ยมีความสวยงามทันสมัยขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าสามารถพิจารณาความคุ้มค่าของการติดตั้งฟิล์มกันร้อนสำหรับอาคารได้นะครับ จากคุณภาพของเนื้อฟิล์ม นะครับ คุณภาพทีมงานที่ติดตั้ง ระยะเวลาการรับประกัน ตลอดจนการได้รับการบริการที่ดี จากตัวแทนจำหน่ายที่มีคุณภาพครับ